2 ที่กำหนดไว้ว่าภาคเอกชนที่จะมาร่วมทุนเนี่ยจะต้องร่วมวิจัย
ร่วมทุน
ต้นแบบ
ด้วยอ๋อ
ก่อน ตามมาตรา 24 หลังจากมาตรา
อ๋อ
24 เราได้ต้นแบบแล้วก็จะนำมาถึงการร่วมทุนในการผลิตเชิงพาณิชย์ต่อไป
อ๋อ ดีเลยตอนแรกพี่เข้าใจนึกว่าพอพรบนี้มาก็แบบร่วมทุนอย่างเดียวเลยอ๋อต้องร่วมตั้งแต่วิจัยอ๋อ
ไม่ใช่ จะต้องมีการร่วมวิจัยก่อนครับ ถ้าเป็นเชิงของผลิตภัณฑ์นะครับ
ค่ะ
ถ้าขายผลิตภัณฑ์แต่ถ้าเรื่องของบริการไม่ต้องบริการก็ว่าไปเลย
อืม ค่ะ
เช่นบริการเรื่องการซ่อมบำรุงอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าเป็นเรื่องของผลิต
อ่า
ยุทโธปกรณ์หรือ product ต้นแบบ
อ่า
ก็ต้องทำตั้งแต่ต้นแบบ
ค่ะ
DP20 เป็นความต้องการของกองทัพบกครับซึ่งสทปเนี่ยได้มีโครงการร่วมวิจัย
เออ อ่า
ต้นแบบอากาศยานไร้คนขับขนาดกลางเพื่อใช้สำหรับภารกิจกองทัพบก
อ่า
เริ่มแต่ปี 61 ปัจจุบันเนี่ย
อ่า
ต้นแบบเนี่ยได้
ค่ะ
วิจัยและพัฒนาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทดสอบทดลองที่ศูนย์การบินทหารบก
อืม อืม
ในปีนี้เนี่ยเมื่อ จะเป็นปีที่จะเข้าสู่การส่งมอบให้ศูนย์การบินทหารบกซึ่งนักบินเนี่ยเราได้เตรียมการโดยการส่งไปฝึกร่วมกันกับเจ้าหน้าที่สทป.ที่เมืองจีนเรียบร้อยแล้ว
ที่ อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการฝึกทดสอบทดลองเป็น UAV ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่กองทัพ
เคยมี
กระทรวงกลาโหมเคยมีมา ความยาวปีกวิงสแปนจากข้างหนึ่งถึงข้างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
13.4 เมตร
13.4 เมตร
น้ำหนักบรรทุกอุปกรณ์ได้สูงสุด 150 กิโลกรัม
ค่ะ
ตัวนี้ได้ถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่รองรับการติด
อืม ค่ะ
จรวดอากาศสู่พื้น
อืม
ที่เขาเรียกว่า hard point มีการดีไซน์ hard point ที่ปีก
อืม
อย่างละจุด1จุดจุดละ50 กิโลกรัม
ค่ะอ๋อ
ครับในที่ประชุมกลาโหมสภากลาโหมเนี่ยนายกจากจุดนี้ครับก็เลยได้ขยายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนี้ก็จะเป็น
อืม
ในเฟสต่อไปก็คือจากองค์ความรู้ด้าน UAV ขนาดกลางตัวนี้ใน MOA ของกองทัพบกเนี่ยก็ต้องการ UAV ติดอาวุธอีก2ลำ เราทำอันนี้2ลำลาดตระเวน
อ่า และ
แล้วก็ทำ UAV ติดอาวุธตัวนี้เป็นต้นแบบ
อ๋อ
เรียกว่า DP20A
รูปร่างก็แปลกไปเลยเปลี่ยนกันไปเลย
ใช่เปลี่ยนไปเลยเนื่องจากว่า มันต้องการ
อันนี้คือลาดตระเวนเฉยๆได้ถ่ายภาพอะไรอย่างนี้
ใช่ตระเวนเฉยๆครับ ใช่ลาดตระเวนตรวจการ
แต่ถ้าอันนี้คือต้องแบกอาวุธไปด้วย
แบกอาวุธเข้าไปเนี่ยสามารถแบกจรวดอากาศสู่พื้นน้ำหนัก50กิโลกรัมได้4ลูกครับ
เออ
ซึ่ง จรวดขนาดนี้สามารถที่จะทำลายเป้าหมายทางทหารประเภทรถถังหรือยานเกราะหรือ
อืม
พวก launcher จรวดเหมือนที่ยูเครนใช้เนี่ยครับก็สามารถที่จะหยุดภัยคุกคามที่เป็นขนาดใหญ่ได้
ใช่ อ๋อ ค่ะ แล้วตอนนี้มีเริ่มออเดอร์
ปีนี้ได้งบประมาณในเรื่องการออกแบบแล้วก็วิจัย
ปีนี้คือ66หรือ67ฮะ
ปี6งบประมาณ66เราจะได้งบออกแบบ
งบอ๋อที่ผ่านไปแล้วอ๋อ
เรา จะเขียนแบบเราจะทำ
ค่ะ
simulation ขึ้นมาแล้วก็พอเราได้แบบที่ตกผลึกแล้วเนี่ย
ค่ะ อ่า
เป็น detail design เราก็จะสร้างได้งบในปี67สร้างต้นแบบคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี68ครับ
อืม
ที่เราจะมี
ปีหนึ่งอ๋อ
UAV ติด Concept ของมันก็คือ payload มันจะมากกว่าตัวนี้
เออ
150 ใช่ไหมครับ อันนี้จะเพิ่มเป็น 350 กิโลกรัม
ค่ะ
แล้วก็ wingspan ประมาณ 18 เมตร แต่ก็สามารถบินไกลได้ว่าถ้าใช้ดาวเทียมเนี่ย บินได้ถึง 2,000 กิโลเมตร
เรา
ใช้ดาวเทียมในการควบคุมภายในประเทศเรา
ในประเทศ เราผลิตอะช่วงผลิตที่ไหน
ผลิตที่บริษัทเอทิวครับบริษัทเอทิวใช่ก็จะมีโรงงานประกอบรวม
ที่ประเทศไทยใช่ไหม อ๋อ
พวกนี้เราจะได้jig fixture ของการประกอบ
ค่ะ อืม
นะครับใน assembly line เนี่ยจะสร้างอยู่ที่สนามบินแสงตะวัน
อืม อยู่ไหนอ่ะ
ตรงลำลูกกาคลองสี่
อ๋อเหรอเพิ่ง
ต่อกับช่วงคลองหลวงนะครับข้ามวงแหวนไปหน่อยหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ตอนนี้โรงงานเนี่ยกำลังรอสิทธิพิเศษทาง BOI แล้วก็จะ set up line การประกอบรวม
อยู่ไหน
ตัว DP20 กับ DP20A เนี่ยก็จะมาอยู่ที่
คือโรงงานก็อยู่อ๋อ
โรงงานสนามบินแสงตะวัน ซึ่งเป็นโรงงานของ ATIL นี่แหละครับ
อ๋อ
ครับครับครับ อันนี้ก็คือเชิงพาณิชย์ครบวงจร
แล้ว ต้นทุนประมาณ
ต้นทุนของลำนี้เนี่ยครับก็จะอยู่ประมาณถ้าหนึ่งระบบสองลำ
อ่า ค่ะ
ก็จะอยู่ประมาณต้นทุนวิจัยอยู่ประมาณ600 ถึง 700 ล้านบาท
อืม
ซึ่งถ้าเป็น UAV ที่เป็นประเภทที่กองทัพบกจัดหาเนี่ยก็จะเป็นหลักพันล้าน
ค่ะ อ
กองทัพืเรือเนี่ยที่ซื้อไป4,000
ม
ล้าน
ค่ะ
แต่ถ้าตัวนี้เนี่ยเรามองแล้วว่าถ้าเราสามารถผลิตและสร้างในประเทศได้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 2,000 ล้านเศษ
อ๋อเพราะว่าอย่างกองทัพเรือเขา
2,000 ล้านเศษ
Air m a s ใช่ไหม Air m a s 900
ใช่ ใช่ใช่ครับ ตัวนี้ก็จะคุณลักษณะเนี่ย เทียบเท่าหรือสูงกว่า Hermes เลย Hermes 900 เลยครับ
อ่า
ตัวนี้ครับ
อ๋อ
ตัวนี้สามารถติดจรวด
อ่ะเทียบกับวิงหลง <laughs> วิงหลงของจีน
วิ่งหลง สู้ได้ใกล้เคียง เพราะตัวนี้
อ่าใครค่ะ
เราใช้ concept ของ
อ่า
UAV ที่ประจำการใน PLA ของจีน
อ่าอ๋อกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนอ๋อ
มาพัฒนาต่อที่ประเทศไทย ใช่ ใช่ ซึ่งประจำการแล้วก็บินเป็นหมื่นๆชั่วโมงแล้ว
ค่ะอืม
ใน concept ของUAV ที่เราจะพัฒนาในประเทศ
แล้ว อ๋อแล้วถ้าสมมตินั่นเสร็จเราก็ใช้รุ่นอันเนี้ยเหรอชื่อรุ่น
ใช่ครับ DP 20A เนี่ยครับ ชื่อรุ่นก็ย่อมาจาก DTI Professional
อ๋อมี professional เข้ามา
Professional ก็คือเราจะผลิตเชิงพาณิชย์ได้เลยครับครับจากการร่วมทุน
อ๋อ
DTI ได้ร่วมทุนนะครับ
เพราะฉะนั้นพออ่ะปี67เราได้ต้นแบบผลิตเสร็จ68จากนั้นก็
ถ้ามีออเดอร์ก็พร้อมพร้อมเลย
อ่า ในระหว่างนี้ต้องหาลูกค้านะ
ตัวนี้ก็รอปี 67 ก็เข้ารับรองกมย
<laughs> อ๋อ
ทบ อันนี้ก็จะต้นแบบปี 67 เสร็จ
ต่อตีต่อ
ก็จะเข้ากระบวนการต่อไป
ปีต่อไป อื
ครับ
มแล้ว
มีภาพวิดีโอมี
อันนี้ไทยทรงอีกแปะลำเลียงเหรอ
ตัวนี้ในอนาคตก็จะเป็น
อ่า
UAV ประเภทโลจิสติก
อ๋อ
ซึ่งสามารถขนหรือบรรทุก สินค้า
อ่า
หรือ payload ที่มีน้ำหนักถึง 2 ตัน
ค่ะ
2,000 กิโลกรัม ก็จะใช้รันเวย์ที่สั้นกว่าเครื่องบินบรรทุกสินค้าทั่วไป
ทำเพราะ
เหมาะเพราะว่ามันไม่มีคนพอไม่มีคนเนี่ยเราสามารถที่จะลดขนาดแล้วก็ใช้กำลังเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ยได้น้อยลง
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะเหมาะกับประเทศอินโดนีเซียที่เป็นเกาะแก่งต่างๆ
เป็นเกาะ
สนามบินสั้น
อืม
ใช้สนามบินเนี่ยก็จะน้อยกว่าของอากาศยานจริง
ค่ะ
manned aircraft เนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อื
ครับ
มโอเค
ถ้าสนามบินจริงอาจจะใช้ 1,800 เมตร ตัวนี้อาจจะใช้แค่
อืม
1,000 เมตร ก็สามารถขึ้นลงได้แล้ว
ค่ะอืมได้ได้
ครับ อันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ ในแผนของบริษัท Aero Technology Industry ครับนะฮะ
อืม
Company Limited หรือ ATIL
อ่าอ้าว
ATIL เนี่ยมีที่
และ Aero Technology Industry
Aero Industry Company Limited ก็เลยย่อ ATIL
อ๋อ
เป็นชื่อแม่น้ำทางที่เป็นแหล่ง ทางการค้าโบราณเมื่อ 2,000 ปีก่อนของประเทศจีน
อ๋อโหมีที่มาที่ไปพอดีพอดีเป๊ะ
มันเป็นกิมมิค ครับ ใช่ครับ DP ก็เหมือนกันฮะ DP ตัวนี้
แล้วนี่คืออะไรนี่คือ
ก็เป็น D นี่คือตัว DP 16 ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ที่เราไปทดสอบมาเหรอนี่เราหมายถึงอะไร
นี่คือบินตัวนี้เป็น product ที่จะนำมาจำหน่ายในบริษัทในนาม ATIL เลยครับ
อ๋อ
ซึ่งก็จะมีการทดสอบทดลองตัวนี้คือ concept
แต่อันนี้คือของจีนใช่ไหมฮะยังไม่ได้ผลิตเอง
ใช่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 อันนี้ DP 16เนี่ยก็จะมาเป็น line assembly ในประเทศไทยด้วยครับ
อ๋อ
เมื่อมีออเดอร์ ก็จะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถส่งออกจากประเทศไทยได้
ใคร แล้วใครจะเป็นที่แรกเอ้ยหมายถึงว่าในประเทศไทยใครจะเป็นใครส่ง
ตอนนี้ออเดอร์ของ DP 16 ก็จะได้จากประเทศทางMiddle
ใคร
East
อ๋อตะวันออกกลางแต่ของเรายังไม่มีใช่ไหมหมายถึงว่าซื้อตรงจากจีนเลยอ่ะยัง
ครับ ใช่ครับ ของเรายังไม่มีครับ เนื่องจากปัญหาการเมือง เขาเรียกปัญหาการเมืองระหว่างประเทศระดับโลกเนี่ย
อ่า
ทำให้หลายประเทศที่จะซื้อตรงจากจีนเนี่ยยาก เพราะงั้นเนี่ยบริษัท ATIL ก็สามารถเป็นฐานการผลิต
อ่า อ๋อก็มา
UAV ในประเทศไทย และเป็น UAV สัญชาติไทย
ให้มาซื้อผ่านอันนี้ดีกว่า
ที่สามารถส่งออกเราได้ใช่ครับใช่ครับ
อืมโอเค
We proudly present the DP20, a redesigned and much improved UAV developed by the Thai Defense Technology Institute, DTI. The Thai-designed DP20 features improved aerodynamics and a smaller radar profile, benefiting from a V-tail as opposed to a twin boom. The DP20 is a medium altitude and long endurance system designed for surveillance, reconnaissance, target tracking and strike missions. The DP20A is an armed variant capable of also competing intelligence collection and targeting tasks. The DP26 is a logistics cargo airframe for medium and short-range transportation, airdrops and disaster relief.
The DP-16 UAV is a tactical reconnaissance attack UAS with mission capability ranging from reconnaissance and surveillance to attack and fire control. With 4 hardpoints on the wings, it is cost-effective, adaptable, and easy to deploy on operations covering land, sea, or air.